สวัสดีค่ะบ่ได้ฟังเสียงขันตีลี่มื้อหนึ่งกะ คึดฮอดเนาะจ้ะเนาะไสล่ะได้ยินเสียงขันอยู่ หาเพิ่นก่อน เอ้ยขันแล้วขันแล้วเล่นเมื่อกี้ไม่ขัน ว่าไง อ๋อเปลี่ยนที่กันเหรอ เปลี่ยนที่ให้เบบีอยู่นี่เด้อจ้ะทุกคน โอ้ย อยู่นี่เอง นึกว่าไปอยู่ไหนแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง บ่ได้ยินเสียงขันมื้อหนึ่งก็อยากได้ยินเนาะจ้ะทุกคน มาฟังไปนำกันเลยเด้อจ้า มาฟังไปนำกันเลยติลี่กำลังขันโชว์จ้า โอ้เยี่ยมมากเลยลูกเยี่ยมมากเลย ไก่ตัวแม่เปลี่ยนหม่องเด้อจ้ะ เปลี่ยนไปอีกหม่องหนึ่งเด้อค่ะ พู้นพู้นไปใส่ขนตากแดดละบัดนี้ ติลี่เพิ่นก็นั่งเฝ้า พู้นเทิงเฝ้าเทิงขัน มีความสุขคักเพิ่น เฝ้าบ่ให้ไผเข้าไปใกล้เด้นั่นน่ะเอา เอา คุกขี้แกบดำเองแล้วเนี่ย ฮะติลี่ทำไร ติลี่ทำไรโอ้ยจะเป็นไปไก่เนาะไก่คักไก่คัก